ตอนนี้เราก็ถึงที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาแต่ว่าทำทาง รถสวนไม่ได้ครับ มืดมาก โอ้นี่รถไฟฟ้า
ป้ายแดงเนี่ย
เงียบกริบเลยอ่ะดูอ่ะ
ว้าว แม่สวยมากเลยรถไฟฟ้า
โอ้สวยเนาะ
สวยอ่ะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบมาก เลยครับ อะไร เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โห นี่ครับ เขาก็ไม่มีป้ายบอกให้หลบอะไรเนาะ
อืม
แทนที่จะติดป้ายบอกว่า หลบ ว่านี้ ขึ้นมาก็เจอเลย ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยนะ โชคดีนะเนี่ยที่มาตอน แบบ ไม่มืดอะถ้ามาตอนแบบมืดนี่โอ้ย
น่าจะพักอยู่ที่
ถอยก็ไม่ได้ ถอยก็ รถมาเรื่อยๆอ่ะ
ทางยาวมาก
เต็มอ่ะ
ไหนอ่ะพี่โบ
นู่นไงเปิดดิ เปิดดูให้เด็กน้อยดู
นอนดูอ่ะ
เต็มเลยอะทั้งรถมอไซค์
ภาษาไทยนี่แบบ
กลางคืนอันตรายมาก อุ้ยตกแน่นอนเลยคันนี้เรียบร้อยตก โอ้ <laughs> ตกตรงนี้นี่ ถ้ายางเล็กแก้มเอ้ยถ้ายางไม่กว้างเนี่ย ขึ้นยากเลยนะ
โอ้นึกว่ารถลอย รถมันไม่ได้
เขาก็น่าจะโบกให้หยุดก่อนนะข้างบน ถ้าโบกให้ข้างบนหยุดก่อนแล้วให้ข้างล่างขึ้นไปสลับกัน อันนี้ให้ข้างบนลงมาอย่างเดียวครับข้างล่างไม่ได้ขยับสักที
รถเก๋ง รถเก๋ง พ่อลงไปไหน
โอ้ ไม่ได้ขึ้นสักทีแล้ว
โอ้ โอ้ย
โอ้ตกล่องเลย อันนี้
ลุงเบ
ไปบอกว่าผมขอขึ้นก่อนนะคะ
พ่อลงไปถ่ายคลิปทำไมอ่ะแม่
ก็ลองไปถ่ายคลิปดู อ๋อ
พ่อลง
ตาตาและโคซิ่ง
พี่นนท์ พี่โคไม่ โคยามบ่าย
ยังหมายกับรถน้ำสีเขียวจะรับค่ะ
พี่โบนี่แหละ ยามบ่าย
เอา
อู้ยังไม่หมดอีก โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
จวดเลยจวดเลย
เจอแบบนี้ โอ้ BM
อยู่กับช่องที่เด็ดเซียนนท์ค่ะ
BM โอ้โห
ว้าวตาต้าไม่โคชิ่งครับ
พี่นะ พี่
อ๋อ
โอ้ จะลงรูแล้ว ลงรูแล้ว เอ๊ะ
ไปเลย เบรกมือ โอ้โห ทางนี้มันไปไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมถึงไปทำไมไม่เบี่ยงออกเลย หรือว่าเขายังไม่ให้เหยียบ โอ้โห
โอ้รถต่อเรายาวมาก
โอ้
ขนาดแค่
เอาพี่ เอาขึ้น
แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงถ้าจอดชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่จะถึงนู่นหรอ
รถต่อเรายาวมาก
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ
ขอบคุณครับผม
้ ยังมีอีกเหรอ โอ้
เลี่ยงเลี่ยงครับเลี่ยง
สอง สาม สี่ ห้า
ถ้าไม่มีคนโบกนี่แย่เลยนะเนี่ย
8 9
กี่คันกี่คัน
7 2
เราใช้ถอนโต
ไม่ค่อย12 13 14
เรียบร้อย
ไม่มีรถเลยข้างหลัง หมดรถแล้ว แจ๋ว ทางเหมือนอยู่ในเกาะช้างเลยชันๆอย่างนี้
โอ้ย อีอุ่นนะบ้านรถติดได้19 คัน
9 20 21
รถตามหลังประมาณ 20-30 คันนะครับ
ดูคันนี้ให้ลงไปตั้งนานแล้วพี่ เอาความคิดเข้าตัวความช่วยคนอื่นพนัส
แม่ ติด21คันแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไหนขอดูฝั่งนู้นหน่อย
ไหนทะเล ยังไม่เห็น
นี่ไงทะเลสีเขียวๆนี่ไง
ว้า
โอ้โห สวยงามมาก
โห
มองไม่เห็นอะไรเลย
สุดยอดดับปีที่สุดในโลกที่เคยเห็น
มั่วแล้ว มั่วแล้วอิงมั่วแล้ว ถ้าผมมาแบบว่าตกนรกอะไรนี่
โอ้
นี่นนสวยมากเลยตรงนี้
อยากขี่บานาน่าโบ๊ทตอนกลางคืนนะ
ปลา
ขี่ไปตกน้ำไม่รู้เรื่อง
โอ้
โอ้
แจ๋ว ไม่ได้มาประมาณ 2-3 ปี 3 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับไม่ได้มา โอ้ก็ยังที่ตอนนั้นเรากินข้าวร้านนี้นี่ตอนนั้นนี่เรากินข้าวร้านนี้เลยตอนนั้นอ่ะ จำได้เลย
พ่อจองแม่นุชเดี๋ยวขากลับแล้ว
โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับคลิปนี้ เจอกันที่พัก